สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมเบสอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมานั่งอ่าน patch เกม Seven Knights Idle ประจำวันที่ สิบเก้า นะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับในวันพฤหัสช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงเนาะถึงจะเปิดเซิร์ฟนะครับแต่ว่ามันเป็น patch เล็กๆที่มีแค่ตัวละครนะครับฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเข้า patch แล้วก็วิเคราะห์ตัวละครกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจ้งเตือนเล็กน้อยนะครับว่าตอนนี้นะครับดัน collab เออไม่ใช่ดัน collab ดันผู้พัฒนานะครับจะหมดในวันพรุ่งนี้นะครับ ดัน Extra หมดพรุ่งนี้ไดอาร์หมดพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ตัวของขนม อาริสนะครับแล้วก็ตัวของคานิวอลใบไม้ร่วงก็จะหมดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Personal Reload นะครับจะหมดในวันจันทร์ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูกันนะครับว่า patch ในวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคมีแค่ตัวละครนะครับคอนเทนต์ใหม่ปรับปรุงคอนเทนต์แล้วก็ปรับปรุงระบบนะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่จะพูดถึงเลยนะครับก็คือเมลคลีนะครับเป็นตัวละครประเภทสองล้านนะครับผมหรือว่าเป็นกลุ่มเดียวกับดาร์กไนท์พวกแฟดพวกเพลตันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ความสามารถค่อนข้างเวอร์มากนะครับผม ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครประเภทระยะใกล้นะครับก็ไม่มี priority หลักในการโจมตีนะครับก็คือตีตัวที่อยู่ใกล้สุดนั่นเองสร้างความเสียหายการโจมตีปกติแบบ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเสียหายตรงนี้นะครับ damage จะอยู่ที่โอ้เบากว่าแฝดนิดนึงนะครับ ก็ไม่นิดนะก็เบากว่า <laughs> เบาระดับหนึ่ง นะครับสร้างความเสียหายแบบ critical สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ ก็เบาลงมาเยอะเลยนะ แต่แรงกว่ายอนฮีนะครับผมแรงกว่ายอนฮีนะแล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับจะมอบ buff นักวิจัยแห่งความบ้าคลั่งให้กับเพื่อนทุกคนนะครับในภายในทีมสองวินาทีซึ่ง buff ตัวนี้นะครับจะมีอัตราความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราความเสียหายจุดอ่อนเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าดีมากเลยนะ เรียกว่ามาแทนตำแหน่งของยอนฮีนะครับตรงนี้เลยนะครับความเสียหายจุดอ่อนสุดท้ายตรงนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เมลคีเนี่ยเป็นตัวละครที่ gen ใหม่กว่านะครับทำให้ความเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่านะครับแล้วก็ประโยชน์ที่เยอะกว่าตรงที่มี buff ตัวของเพิ่มอัตราความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่ง buff ตัวนี้ครับเป็น buff ของเซอิน ถามว่าแรงเท่าเซอินไหมผมคิดว่า damage คือคือกันแรงกว่านิดหน่อยแต่ว่าสามารถเล่นพร้อมกันได้นะครับในด่านเอ่อ stage เนี่ยสามารถเล่นพร้อมกันได้นะยังไม่มีปัญหาอืม แล้วก็มอบ buff นะครับจอมเวทผู้เสื่อมทรามให้กับตัวเองเลยสองวินาทีซึ่งไอ้ buff ตัวนี้นะครับก็คือจำเป็นสร้างโล่ให้ตัวเองสองครั้งแล้วก็เพิ่มความเสียหายจุดอ่อนสุดท้าย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเพลตันใช่ไหมที่มีเพิ่มจุดอ่อนให้ตัวเองด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ความเสียหายจุดอ่อน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ damage แรงมาก เออแล้วก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองด้วยนะครับโจมตีสุดท้าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวละครประเภทระยะใกล้หนึ่งตัวภายในทีมรวมตัวเองอยู่แล้วก็คือหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ คือต้องหาเพื่อนร่วมทีมอีกอีกสองตัวนะครับที่เป็นตัวละครประเภทดาบมาอยู่ในทีมด้วยทำให้ความเสียหายเนี่ยเพิ่มโจมตีสูงสุดได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายๆกับตัวของเลจิลีฟ ที่เพิ่ม damage ให้กับตัวเองในกรณีที่มีตัวละครระยะใกล้เอ๊ะระยะไกลอยู่ในทีมนะครับ อืม โอเค เทียบกับ Regen Leaf น่าจะง่ายกว่าเนาะ โอเค ความเสียหายคีเนี่ยแรงกว่า Regen Leaf นะครับ แต่ว่า Regen Leaf เนี่ยเป็นตัวละครตีไกล ทำให้ base damage เนี่ยสูงกว่านะ อืม แต่ว่า skill active นะครับ มีความเสียหายที่เท่ากัน สามพันเปอร์เซ็นต์ สี่ เมตร รอบเป้าหมายประเภทฟังก์ชัน อันนี้ล็อกนะครับ อันนี้ล็อกหัวฟังก์ชันที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะมอบ debuff การทดลองต้องห้าม สิบ วิ อันนี้เรียกว่าโกงมาก คือลดความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดโจมตีสุดท้าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตราจุดอ่อนลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่า โอ้ debuff สามอย่างนะครับ แต่มันถามว่ามันทับกับทุกคนในทีมไหมมันทับหมดเลยยกเว้นตัวของลดอัตราจุดอ่อนถูกปะที่ในเกมตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีเลยนะครับ น่าจะเป็น buff debuff ใหม่นะครับผม คิดว่าเป็น debuff ใหม่เหมือนกับแฝดที่มีตัวของลดบรรเทา แบบหมู่ ในเกมมันน่าจะมีแล้วปะในเกมมีตัวของเมย์แต่ว่าเมย์มันเป็นลดบรรเทาเป้าเดี่ยวเนาะ แฝดเป็นหมู่นะครับ ก็จะเป็น debuff ประเภทใหม่ เออ มอบ debuff จองจำให้กับเป้าหมายสามวิ ก็คือล็อกขา ขอเช็คก่อนนะครับว่า เอ่อ ตัวของแม่กันได้ไหม โอเค ตัวของแม่กันไม่ได้นะครับ ทำให้ debuff จองจำน่าจะเป็น debuff ที่ยังไม่มีใครกันได้เลยในเกม นอกจากตัวของ Extra เออ ตัวตัวทองเนี่ยยังเหมือนจะยังไม่มีใครกันได้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีตัวของ ตัวแม่นะครับที่ กัน มึน กันหลับ กันอัมพาต กัน knockback แล้วตัวของ Regen Leaf ที่กันตึงขาแข็งทื่อนะครับ เออ กันแข็งทื่อนะครับ Regen Leaf แล้วก็ตัวของ เอ่อ คารินนะครับ คารินชุดว่ายน้ำที่กันใบ อ่า อันนี้ก็จะเป็น debuff ที่ยังไม่มีใครกันได้เหมือนกัน โอเคปะมี debuff สองตัวเลยที่เรียกว่าเจ๋งมากนะครับ ประเด็นคือมันเป็นลดโจมตีเว้ย จริงๆมันควรจะลดอัตราคีป่ะ เพราะว่ามัน มันล็อกตัวฟังก์ชัน ฟังก์ชันในเกมอะถ้าไม่ใช่ตัว gem ใหม่จริงๆเนี่ยไม่แรง แล้วตัวละครที่เป็นฟังก์ชัน gem ใหม่อะตอนนี้มันมีแค่ คนนี้เลย ก็คือยูคาริ ที่ damage อะเออโอเคหวังผลได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ อืม มันก็ยังเป็นตัวเดียว get ปะ ลดโจมสุดท้ายฟังก์ชันเนี่ยมันก็ยังดูไม่น่าสนใจขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าตัวของลดความเร็วโจมตีเนี่ยเรียกว่าเจ๋งมาก เพราะว่า ถ้าไม่ถึงไม่ลดคีเนี่ย การลดความเร็วโจมตีเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการลด skill ที่มาจากความเสียหายคีได้ ตรงที่แบบมันก็จะตีช้าลงทำให้เกิด active การโจมตี critical เนี่ยน้อยลงด้วยประมาณนั้นปะ get ปะหมายถึงว่าตีช้าลง ถ้ามันติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย ตีช้าลงครึ่งหนึ่งอ่ะ หมายความว่าในสิบวิอ่ะ ถ้าคุณตีทุกๆหนึ่งวิอ่ะ มันจะเท่ากับว่า buff อาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลย เออ ก็จริงๆก็ดีนะครับ ลดความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ทีเนี้ยถามว่าเมลคลีเนี่ยมันแทนใครนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลย เมลคีเนี่ยมี buff ที่ทับกับยอนฮีแล้วก็ตัวของเซอินชุดว่ายน้ำแต่ว่าเอ่อ damage เนี่ย การที่ถ้าเรื่องระหว่างยอนฮีกับเซอินหายเนี่ย ยอนฮีหายอ่ะ ไม่กระทบอะไรเลยเว้ย เซอินอ่ะแรงกว่ายอนฮีเกือบเท่าตัวเลยในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยอนฮีน่ะมันไม่ใช่ debuff ที่แย่ แต่ว่าตัวยอนฮีอ่ะมันเก่าไปแล้ว เข้าใจ feel ป่ะพอมันเก่าอ่ะ damage ยอนฮีเองอ่ะมันเบามาก ถ้าเพื่อนๆมาทัน patch ตัวของเอ่อสุขาวดีอเวจีใช่ป่ะสุขาวดีอเวจีที่เป็นตัวของเอ่อใครนะ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ตัวนินจาเนี่ยเนี่ยเนี่ยยูซุริฮะมันจะมีเพิ่มจุดอ่อนก็คือเพิ่ม lethal damage เหมือนกับยอนฮี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวมันน่ะมอบ buff น้อยกว่านะครับ แต่ตัวมันแรงกว่านะ แรงกว่ายอนฮีมากด้วย แต่ด้วยความที่ buff มันเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเว้ย มันเลย damage ไม่เท่าทีมทั้งทีมยอนฮีทั้งทีมที่มียอนฮีอยู่ เออ แต่พอ buff มันเท่ากันแบบเนี้ย แบบเมลคีอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วล่ะ ต้องถอดยอนฮีออกนะครับผม ยอนฮีก็จะกลายเป็นทีมสอง Nightmare นะครับ <laughs> เออ เป็นทีมสอง Nightmare นะครับ รวมถึงตัวของสมรภูมิตรงนี้นะครับ ประลองบอสเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าทีมหลักอะที่เราใส่ Regen Leaf อยู่เนี่ยมันมันมันตีไกลครบหรือยังอะอย่างทีมผมตอนนี้มันไม่ครบ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเมลคีก็ยังไม่น่าสนใจขนาดนั้นเนาะอืมแถมว่าทีมนี้ก็มีเซอยู่ด้วย ก็เลยยังไม่น่าสนใจ ถ้าเลือกจริงๆก็คงจะใส่ทีมสองนะเมลคี คือทั้งนี้ต้องดูที่ว่าทีมที่เพื่อนๆจัดเอาไว้เนี่ยมันเป็นยังไง อืม แต่ว่าเท่าที่ผมนั่งอ่านเนี่ยยังไงก็แรงกว่ายอนฮีนะ แรงกว่าแน่ๆ คือถ้าสมมุติว่าลงทีม stage เนี่ยแทนยอนฮี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แทนเซอิน แทนยอนฮีนะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษของตัวของเมลคีเนี่ยคือเป็นตัวละครที่สามารถลง arena ก็ได้ถูกปะเป็น skill เอ โอ อี นะครับยอนฮีก็ลงได้ แต่ยอนฮีเนี่ยต้องต้องเข้าใจก่อนว่ายอนฮีเนี่ยลงในทีมสองทีมสามที่ไม่ชนกับตัวของแม่ลาเนียเนี่ยมันมีต้านมันมีต้านหลับนะครับ มันก็จะทำให้ยอนฮีชนกับลาเนียไม่ไหว แต่ถ้ายอนฮีไปชนกับทีมที่ไม่มีลาเนียเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าโกงเลยนะ จริงๆ มันเรียกว่าโกงเลยเพราะว่ามันเป็นหลับที่นานมากนะครับ หลับอยู่ที่ห้าวิ นานกว่าตึงขาของยอนเอ่อของเมลคีอีกที่อยู่แค่สามวิ เออแถมตึงขาเนี่ยมันยังทำอะไรได้นะครับ มันยัง skill ได้ มันยังตีได้นะครับ แต่ว่าตัวของหลับเนี่ยคือหลับแล้วหลับเลย แถมโดนตีก็ไม่ปลุกนะครับ เนี่ยหลับนิรันดร์ไม่สามารถขยับได้ ไม่สามารถโจมตีได้ ไม่สามารถใช้ skill ได้ นะครับ แล้วก็หลับเนี่ยถือว่าเป็นการหลับไหลนะครับ หลับนิรันดร์ แต่ว่าถึงแม้จะถูกโจมตีนะครับ ก็จะไม่ลบสถานะนี้ออก เห็นปะ มันเป็น debuff ที่โกงมากเว้ย แต่ถ้าชนแม่ก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยอ่ะก็จะทำให้ยอนฮีอุ้ยขออภัย ก็จะทำให้ยอนฮีเนี่ยสามารถจะไปเล่นทีมสองใน arena ได้นะครับ Guild War ก็ได้เช่นกันนะ เมลคีก็ไปเล่นทีมหลักนะครับ เพราะ damage เนี่ยพึ่งพาได้อยู่แล้วแหละ ในใน arena นะ ใน arena damage พึ่งพาได้อยู่แล้วนะครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่น้อยเลย ถ้าเทียบง่ายๆนะครับ เทียบนี่นะครับ เอลกา เอลกาก็ สามพัน เหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆเห็นดูนะครับ ว่า สามพัน มันเป็นยังไงนะ ของเอลกา damage เรียกว่าถล่มมากนะครับ แรงมาก อืม เมลคีก็จะสภาพเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ เมลคีถ้ามีห้าดาวผมก็จะให้ที่ห้าดาวนะครับ ผมว่าตัวละครค่อนข้างโกงโกงเลยนะครับ มาตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตู้ ตู้ร้านเดียว แต่ว่าตู้เนี้ยจะไม่ได้แบบเข้ามาพร้อมกับเมลคีนะครับ จะเป็นตู้ที่เข้ามาหลังจากนั้นเนี่ย week หนึ่ง เนี่ยวันที่สิบหกนะครับ ก็คือเข้าหลังจากที่เมลคีเข้ามาแล้ว week หนึ่งก็คือ week ที่สี่นะครับผม อาล่างโอ้ในใครเล่น Seven Knights หนึ่งแล้วไม่ได้เล่นเซิร์ฟแม่นะครับ ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเก้าเก้าเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็น อืม <laughs> อารังนะครับ เป็นประเภทฟังก์ชันนะครับ ที่ไม่มี priority หลักในการโจมตี คือตีใกล้สุดนะครับผม อืม การโจมตีทั่วไปนะครับ ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังก์ชัน damage เนี่ยสูงอยู่แล้ว เพราะว่า เอ่อ ตัวของฟังก์ชันนะครับ stat เนี่ยค่อนข้างต่ำนั่นเองนะ นะแปดดาว damage แค่แสนห้านะครับผม ถ้าเรามาดูตัวละครตีใกล้กันอย่าง ซีอิน สองแสนนะครับ เบากว่าเห็นได้ชัดนะครับผม โอเค การสร้างเสียหายไป critical นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ แต่ว่านั่นแหละฟังก์ชัน โอเค <laughs> เมื่อตีโดนนะครับ หรือว่าตีสำเร็จนะครับ จะลด skill cooldown skill ให้ตัวเอง สอง วินะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนทั้งหมด สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเพื่อนนะครับ คล้ายกับคาริน ใช่ไหม คล้ายกับ คล้ายกับโลโล่ด้วยปะโลโล่ก็น่าจะมีตีฮิว โอ้ เท่าโลโล่เลย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม อืม คารินก็ สามจุดหนึ่ง นะครับ น่าจะเป็น base heal ตอนนี้ ตีคีแล้วติด heal เลย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค skill active นะครับ มอบ buff เส้นทางเดียวในแบบของฉันให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สิบ วิ เส้นทางเดียวนะครับก็คือโล่อมตะ สาม ครั้งนะครับ ก็คือโดน damage ใดๆ สาม ครั้งได้นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยที่ buff นี้จะขจัดออกไม่ได้ buff ใหม่เปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็น buff ที่เคยมีอยู่ในรูดี้เอ่อไฮลอดแล้วนะครับ นี่เลย ลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ลดน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังเป็น debuff ที่เรียกว่าเหมือนแกะกล่องอยู่ ในเกมถ้าไม่นับรูดี้ไฮลอดนี่ก็ยังไม่มี ถูกปะ อืม ก็เรียกว่าเป็น debuff ที่เออเป็น buff ที่สนใจน่าสนใจมากนะครับ เอาไว้เล่นในทีมถึก แล้วก็เอาไว้เล่นใน arena ได้แน่นอนนะครับ ในทีมที่ไม่มีรูดี้อยู่ โอเค แล้วก็มี passive ด้วยนะครับ ก็คือตายเกิดทีหนึ่งนะครับ โดยรวมเนี่ยอารังเนี่ย ผมมองนะ ผมมองว่าอารังเนี่ยมันสุดได้กว่านี้เว้ย มันมันยัง มันยังได้อีกนิดนึงอ่ะ มันมันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ แต่ว่ามัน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 ดีได้กว่านี้ มันอาจจะใส่เป็นแบบ buff ถาวร active สักอย่างหนึ่งอะใส่เข้ามาให้กับอารังเลยเงี้ย ให้เหมาะกับเป็นฟังก์ชันหน่อย เพราะมันเป็นตี heal อะใน arena มันหวัง heal ไม่ได้ขนาดนั้นครับ มันกลายเป็นว่าอารังเนี่ยหวังได้แค่ตัวของอมตะ เออเอออมตะสามครั้งกับลดความเสียหาย ที่ได้รับถูกปะเพราะว่าใน ทีมแบบ ดัน stage อะ ตัวละครที่ไม่ได้เพิ่มความเสียหายให้กับทีมอะมันไม่ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเว้ย เรียกว่ามันใช้งานแทบไม่ได้เลย ถามว่าคนมีมันเล่นแบบคนที่แบบไม่มีตัวเลยอะแล้วแบบเปิดได้มันเงี้ยเล่นได้ไหมมันเล่นได้ แต่ว่าคนที่มันมีตัวที่มันลงได้อยู่แล้วอะรู้สึกว่าไม่คุ้มแบบตัวไม่โอเค เออ คือมันได้กว่าเนี้ยผมว่านะ แต่ถามว่าถามว่าตอนนี้ยังใช้งานได้ไหม ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ สามารถลงทีมสองทีมสามใน arena ได้ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่า Part Challenger หน้าเนี่ยจะเป็นตัวใด เผลอๆเนี่ยผมเดานะ อาจจะเป็น collab เลยด้วยซ้ำ <laughs> แต่เหมือนในเกมจะยังไม่ได้ใส่มาป้าว่าแบบมี collab เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนั่ง เดี๋ยวขอนั่งดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เออใน ใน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 นะสารพัฒนามีพูดถึง collab หน้าไหม โอเคนะอารังโอเค ถ้าเต็มห้าผมก็ให้สาม อันนี้พูดในฐานะ legend ธรรมดาด้วยนะ สามถึงสี่ดาวประมาณนี้นะครับ มันดีกว่านี้ได้ แต่ถามว่าโอเคมันก็โอเคแล้ว <laughs> เออ เมลคีกับอารังนะครับ ก็มี costume ใหม่นะครับ ด้วยความที่ตัวเองเป็นตัวละครใหม่นะครับ แต่ก็ถามว่าจะมี costume ต่ออย่างนี้ไหมก็ไม่เห็นภาพเลยนะฮะอืม แถมเป็น costume ที่ไม่เคยเห็นใน เจ็ด เค หนึ่ง ด้วยทั้งคู่เลย อืม ก็ดีนะครับ costume น่ารักดี เพิ่ม stage ใหม่นะครับ แปดร้อย ด่าน อืม แล้วก็ เอ่อ เพิ่ม quest ใหม่ด้วย โอเค ใครที่ยังไม่เต็มนะครับ หมายถึงว่า stage ยังไม่ตันเนี่ยก็รีบไปดันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เข้า Nightmare นะครับ วันนี้ก็ยังทันนะวันสุดท้ายนะครับ อาจจะได้สักสองด่านอะไรเงี้ย <laughs> สองด่านนี่ก็คือได้ตัวของเอ่อเมเดียแล้วนะครับหนึ่งตัวนะ อันนี้นะครับ ดอกจันไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังไต่หอยคอยหอยคอย <laughs> หอคอยอยู่นะครับ ก็ เพิ่ม stage อีกร้อยชั้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปไต่กันด้วยใน patch หน้านะครับ ไม่งั้นก็จะเข้า เอ่อตัวของ roguelite ไม่ได้นะครับ อย่าเรียก roguelite เลย เห็นแล้วขัดใจ <laughs> อิทธิพลนะครับ อัพสองหน้าแน่นอนนะครับ ทุก patch เนี่ยจะมีอิทธิพลเพิ่มมาสองหน้านะครับ เป็น เก้าสิบเก้า อืม ประมาณนี้ ปรับปรุงระบบนะครับ ก็จะมีตัวของรวมรวมเซิร์ฟนะครับสำหรับเซิร์ฟเก่าๆเนี่ยก็ไม่ต้องหวังแล้วนะ ผมคิดว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยคงจะไม่รวมเซิร์ฟแล้วล่ะ อืม แล้วก็จะมีแก้ bug นะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ติดติดติดโอเค น่าจะครบแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ไปดูสารพัฒนากัน ว่ามีพูดถึงตัวละคร collab หน้าไหม อันนี้คือพูดถึงอัปเดตหน้านะครับ <laughs> ร่องรอยแห่งความโกลาหล อันนี้คืออัปเดตหน้าเลยนะ ไม่ได้หมายถึงอัปเดตนี้นะครับ อัปเดตหน้า ร่องรอยแห่งความโกลาหลน่าจะเป็นมังกรขาวใช่ไหม อ่ะโอเค เราจะปรับให้สามารถรับไอเทมการเงินที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง อันเป็นรางวัลในคอนเทนต์หลัก ของหลักนั่นเองก็ได้อย่างพอเพียงมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ วงล้อนำโชคนั้นจะได้รางวัลอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เกี่ยวกับ จริงๆเนี่ยจะพูดว่าวิเคราะห์ก็ถูกไหม เพราะว่าจริงๆวิเคราะห์มันจบตั้งแต่พาตัวละครแล้ว คือตัวละครทุกคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเมลคีเนี่ยมันเก่งนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวละครเนี่ยมัน มันมันมันแบบมันแทนคนอื่นได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับคุณสมบัติตัวละครข้างเคียงอะไรเงี้ย หรือว่าเทียบกับตู้ที่กำลังจะไปเงี้ย มันมันเป็นยังไงเนาะ นะครับ ทีนี้เราก็จะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ก็ ถ้ายังไม่มี ถ้ามียอนฮี มีเซอินเว่น แต่ว่ายังไม่มีเพลตัน เปิดเพลตันก่อนดาวหนึ่ง แล้วค่อยไปเปิดเมลคีหนึ่งดาว ถ้ากะจะเหมาเมลคีหนึ่งดาวเลย เออถ้าจะกะเหมาเมลคีนะครับ เมลคีหนึ่งดาว สี่ดาว ห้าดาว ไม่เอาสามดาว โอเคปะ ใครยังไม่มี เอลกา เอลกา ทอง ล้างตู้ซะ ใครยังไม่มีไดอาร์ช่างมันนะครับ ไม่ได้จำเป็น โอเค ประมาณนี้สำหรับตู้ปัจจุบัน โอเค ตู้ฟ้าก็ ใครยังไม่มี เบริก้ากดซะ ต้องใช้ ต้องใช้ไนแม่กดซะนะครับ ต้องมีติดตัวไว้ ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ โอเค เจ็บคอแล้วนะครับ นานแล้วครึ่งชั่วโมง โอเคสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้ากัน part หน้าจะเป็นอะไร แอล แอล น่าจะ L นะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ บาย